สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแพรว Praewjao นะคะ ก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะ แพรวจะมาแนะนำวิธีการหาบ้าน หาที่พัก การหาห้องเช่านะคะในประเทศออสเตรเลียค่ะ ก็แพรวได้รับคำถามนะคะมาเยอะมากให้แนะนำหน่อยว่าการหาที่พักในออสเตรเลียเนี่ยมันจะต้องทำยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ก็วันนี้นะคะแพรวรวบรวมเว็บไซต์เกี่ยวกับการหาบ้านนะคะมาให้ทุกคน แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปพูดถึงเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยแพรวก็อยากจะมาแชร์คำศัพท์ที่ทุกคนควรรู้เกี่ยวกับการหาบ้านเช่า หาห้องเช่าในประเทศออสเตรเลียกันก่อนนะคะ ก็ไปดูกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนจะต้องรู้ว่าห้องเช่าเนี่ยมันก็จะมีขนาดที่แตกต่างกันออกไปนะคะแพรวจะยกตัวอย่างอย่างนี้ละกันว่าใน หนึ่ง ห้องเช่า หนึ่ง อพาร์ตเมนต์ หนึ่ง คอนโดมิเนียมเนี่ยเขาก็จะมีหลากหลายห้องเนาะ มันก็จะแบ่งตามขนาดของห้องนะคะ ก็คือ หนึ่ง master room master room จะเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุด อาจจะมีห้องน้ำในตัว หรืออาจจะไม่มีห้องน้ำในตัวนะคะ แล้วก็ สอง คือ second room second room ก็จะขนาดเล็กลงมาจาก master room นะ second room เนี่ยก็จะไม่มีห้องน้ำในตัวนะ ก็จะต้องใช้ห้องน้ำร่วมกับคนอื่นในบ้านนะคะ แล้วก็อย่างที่ สาม นะคะคือ living room ก็ยกตัวอย่างอย่างเช่น สมมุติ apartment ที่มีพื้นที่ใช้สอยใน living room หรือว่าห้องนั่งเล่นกว้างเนี่ยเขาก็จะเอาเอาแบบเหมือนแบบเอาอะไรมากั้น ให้เป็นที่ที่สามารถปล่อยเช่าให้คนมาเช่าตรงนั้นเป็นที่นอนอะไรอย่างนี้ได้นะคะ ราคานะคะก็จะแตกต่างกัน master room ก็จะมีราคาที่สูงขึ้น แล้วก็รองลงมาก็คือ second room แล้วก็ราคาที่ต่ำสุดก็จะเป็น living room ค่ะ ต่อไปนะคะอย่างที่สองที่ควรจะรู้เลยก็คือ bill นะคะ bill ก็คือค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตนะคะ bill เนี่ยก็จะมีก็อาจจะรวมไปในค่าเช่าแล้ว หรือว่ายังไม่รวมก็ได้ รวม bill ก็คือเราไม่ต้องมากังวลละว่าเราจะต้องมาจ่ายค่าน้ำแยก ค่าไฟแยก หรือว่าค่าอินเทอร์เน็ตแยก ก็คือรวมไปในค่าเช่านั้นเลยนะคะ ซึ่งการรวมบิลหรือไม่รวมบิลนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของบ้านค่ะ อย่างที่สามนะคะคำศัพท์ที่สามที่ควรรู้คือ bond หรือว่าค่าบอนด์นะคะ เป็นค่าเงินประกันบ้านก็คือเราประกันความเสียหายของของใช้หรือว่าของห้องพักที่เราจะไปอยู่นะคะ ก็คือพูดง่ายๆก็คือเป็นเงินประกันนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็คือเงิน advance payment ก็คือเป็นเงินค่าเช่าล่วงหน้านะคะ ก็เหมือนเป็นการกันที่ว่าเออเราจะเข้าไปอยู่จริงๆ หลังจากที่เราตกลงแล้วว่าเออเราจะเข้าไปอยู่ เจ้าของบ้านเขาก็อาจจะให้เราจ่ายล่วงหน้าค่าบอนด์แล้วก็ก็ค่าเช่าล่วงหน้านะคะ สมมุติเจ้าของบ้านบอกว่าห้องนี้เนี่ยมันเดือนละ หกร้อย ดอลแล้วเขาต้องการให้เราจ่ายล่วงหน้า หนึ่ง เดือน ก่อนที่เราจะย้ายเข้าไปอยู่เนี่ยเราก็จะต้องจ่ายให้เขาก่อน หกร้อย ดอลแล้วพอเราอยู่ครบ หนึ่ง เดือนแล้วถึงจะจ่ายเป็น รายเดือนถัดไปถัดไปอะไรประมาณนี้ค่ะ ต่อไปนะคะคำศัพท์ที่เท่าไหร่ละคำศัพท์ที่ ห้า หรือเปล่า การ sign contract นะคะ การ sign บ้าน การ sign contract ก็คือการทำสัญญาค่ะ ต่อไปนะคะก็แพรอยากจะแนะนำเพื่อนๆก่อนที่เพื่อนๆจะ sign บ้านเนี่ย อยากจะให้เพื่อนๆถามคำถามกับตัวเองก่อนว่า หนึ่ง เรามีงบประมาณเท่าไหร่ สอง เราอยากได้ห้องแบบไหน สาม เราอยากจะอยู่กับฝรั่งหรือคนไทย สี่ คือเราอยากจะอยู่ที่อยู่แถวไหนนะคะคำถาม สี่ คำถามเนี้ยที่เราควรจะถามตัวเองเพื่ออะไร เพื่อลดเวลาย่นเวลาการหาบ้านให้ง่ายขึ้นไปอีก สี่ คำถามเนี้ยมันจะเป็นตัวกรองทำให้ตัวเลือกของบ้านลดน้อยลง เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วมันจะเหลือแต่บ้านที่ตอบโจทย์กับเรามากที่สุดค่ะ ก็ไปดูกันเลยนะคะว่าเว็บไซต์การหาบ้านในออสเตรเลีย การหาที่พักในออสเตรเลียเนี่ยมันมีเว็บไซต์อะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
เว็บไซต์แรกที่แพลเอามาแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ชื่อว่า Aussie Tip หรือชุมชนคนไทยในออสเตรเลียค่ะ ก็สามารถสะกดได้ตามที่แพลเขียนไว้นะคะ เข้าไปที่หาห้องปล่อยห้อง เขาก็จะมีคนมาโพสต์ห้องหลากหลายให้เลือกเลยค่ะ ก็สามารถเลือกได้ตามทำเล หรือราคาที่เราพอใจได้เลย ข้อดีของ Aussie Tip นะคะ ก็คือเป็นการเช่าร่วมกับคนไทย เราก็จะพูดคุยต่อรองอะไรกับเขาได้ง่ายนะคะ แล้วก็มีวัฒนธรรมที่เหมือนกัน ไม่ต้องกลัวว่าเราจะไปเจออะไรที่ เฮ้ย แปลกแตกต่างไปจากวัฒนธรรมของเรานะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะบอกชัดเจนอธิบายรูปแบบห้องอย่างชัดเจนนะคะ ในโพสต์นั้นๆค่ะ บางโพสต์นะคะก็อาจจะมีรูปให้เราได้ดูด้วยค่ะ ต่อไปนะคะสำหรับคนที่อยากจะออกจาก comfort zone ของตัวเองและอยากจะไปเช่าบ้านกับฝรั่ง แพลแนะนำเว็บไซต์นี้เลยค่ะ Flatmate ส่วนมากนะคะจะเป็นการแชร์กับชาวต่างชาติค่ะ เราก็สามารถเข้าไปเลือกทำเลที่เราอยากจะอยู่ได้ แล้วก็เขาก็จะขึ้นรูปมาแบบนี้นะคะว่าเออแต่ละห้องแต่ละบ้านเนี่ยมันราคาเท่าไหร่ รูปมันเท่าไหร่ แล้วก็แชร์กับใครบ้าง แล้วก็เจ้าบ้านชื่ออะไร คนที่เราจะอยู่ด้วยเนี่ยชื่ออะไร ส่วนมากนะคะก็จะเป็นชาวต่างชาติ ข้อดีก็คือได้ฝึกภาษา แต่ข้อเสียก็คือวัฒนธรรมมันก็อาจจะไม่เหมือนเรา เขาก็อาจจะไม่เข้าใจถ้าเกิดเราจะทำกับข้าวที่มันมีกลิ่นค่อนข้างแรงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ยังไงลองไปดูกันค่ะ ต่อไปอีกเว็บไซต์หนึ่งนะคะ ค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกับเว็บไซต์ Flatmate เมื่อกี้เลย แต่ว่าเว็บไซต์นี้ชื่อว่า Gumtree ส่วนมากคนที่จะมาหาคนเช่าบ้านเนี่ย ก็จะเป็นชาวต่างชาติเหมือนกันนะคะ ก็เราสามารถพิมพ์เข้าไปได้นะคะว่า I'm looking for a house I'm looking for a house in Melbourne ซี บี ดี เราต้องการจะหาบ้านแถวไหนที่ไหนอะไรยังไง เราก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์นี้ได้ค่ะ ต่อไปนะคะในกรณีที่เราต้องการจะเช่าเองทั้งห้องหรือทั้งบ้าน อยากจะเซ็นสัญญาเอง อยากจะ sign contract ด้วยตัวเอง อยากจะรับผิดชอบตัวบ้าน อยากจะหาคนมาอยู่เอง ก็แพรวแนะนำเว็บนี้เลยค่ะ Real Estate ก็สามารถเข้าไปที่ Rent นะคะ แล้วก็สามารถดูทำเล ดูราคาที่เราต้องการได้ค่ะ เว็บไซต์นี้นะคะ เขาก็จะบอกราคา ส่วนมากก็จะเป็นราคา per week หรือว่าต่ออาทิตย์นะคะ แล้วเขาก็จะบอกเราว่าที่อยู่เนี่ยมันอยู่ที่ไหน แล้วก็สามารถเข้าไป inspect หรือว่าเข้าไปดูบ้านเนี่ยได้วันที่เท่าไหร่บ้างค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นเว็บไซต์หาที่พักหาบ้านในออสเตรเลียที่แพรวรวบรวมมาให้ทุกคนค่ะก็ก่อนที่เพื่อนๆจะทำสัญญาการเช่าบ้านนะคะ แพรวก็อยากจะฝากไว้อีกนิดนึงนะคะ เป็นคำถามที่เราควรจะถามเจ้าของบ้านค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือห้องนี้อยู่กี่คน แล้วก็มีห้องน้ำกี่ห้อง แพรวเคยเห็นนะคะว่า ห้องนึงเนี่ยมีคนเช่าประมาณ เจ็ด คน และมีห้องน้ำอยู่ห้องเดียว เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็จะต้องมาคิดแล้วว่าเฮ้ยเราอยู่แออัดแบบนั้นน่ะได้หรือเปล่า เราจะต้อง manage เวลาการเข้าห้องน้ำยังไง อะไรยังไง เราโอเคกับบ้านนี้จริงๆหรือเปล่านะคะ ก็ข้อสองนะคะ วิธีการทำความสะอาด แล้วก็ของใช้ในบ้านที่เป็นของใช้ร่วมกัน มีการจัดการยังไงนะคะ ก็จะเราจะต้องทำความสะอาด ผลัดเวรกันยังไง แล้วก็มีคนทำความสะอาดหรือเปล่า เราจะต้องจ่ายค่าทำความสะอาดเพิ่มหรือเปล่า เราถามไปก่อนดีกว่า เราจะได้รู้ว่าตัวเองโอเคหรือเปล่านะคะ สามนะคะก็คือจ่ายค่าเช่ายังไง จ่ายเป็นรายอาทิตย์ สองอาทิตย์ครั้งหรือว่ารายเดือนนะคะ เราจะได้มาบอกกับตัวเองได้ว่าควรจะบริหารเงินอะไรยังไงเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ค่ะ ต่อไปอย่างที่สี่นะคะ ก็คือควรจะถามว่าถ้าเกิดเราต้องการจะยกเลิก ไม่อยากจะเช่าต่อแล้วเนี่ย เราจะต้องบอกล่วงหน้าเท่าไหร่ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมหรือเปล่าค่ะต่อไปอย่างที่ห้านะคะ สิ่งที่ควรจะถามก็คือ สมมุติว่าเรายกเลิก แล้วก็เราย้ายออกจากบ้านนี้แล้วเนี่ย เราจะได้เงินประกันคืนในระยะเวลากี่วัน กี่สัปดาห์ หรือกี่เดือน ต่อไปอย่างสุดท้ายนะคะ อันนี้แพรรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลย เพราะว่าการที่เราไปเช่าอยู่กับคนอื่นเนี่ย เราต้องรู้ว่าเรามีกุญแจเป็นของตัวเองหรือเปล่า หรือจำเป็นที่จะต้องไปใช้กุญแจกับคนอื่น ถ้าเกิดเราจำเป็นที่จะต้องไปใช้กุญแจกับคนอื่น เราจะได้ย้อนกลับมาคิดว่า เฮ้ย ฉันจะโอเคจริงๆหรือเปล่า กับการที่เราจะต้องไปใช้กุญแจร่วมกับคนอื่น เออ มันจะโอเคจริงๆหรือเปล่าประมาณนี้ค่ะ ก็สิ่งที่แพรวแนะนำเลย แพรวอยากจะให้หาห้องที่มีกุญแจเป็นของตัวเอง เราจะได้ไม่ต้อง rely on คนอื่นเนาะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะที่มาอยู่ในออสเตรเลียนะคะ ไม่ว่าจะมาเรียนมาทำงาน work and holidays หรือว่ามาเที่ยวระยะยาวนะคะ แพรวก็อยากจะให้คลิปนี้นะคะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคน ถ้าเกิดแพรวพูดอะไรตกหล่น แพรวก็ขอโทษมาณที่นี้นะคะ พยายามที่จะบอกทุกอย่างที่แพรวรู้ ในคลิปนี้แล้วนะ ถ้าเกิดมีใครนะคะ ต้องการสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ในข้างล่างคอมเมนต์คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้า Praewjao รู้หรือว่า Praewjao สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมมายังไง Praewjao ก็จะมาบอกกับเพื่อนๆนะคะ ยังไงนะคะ อยากจะติดตาม Praewjao ก็อย่าลืม subscribe กันไว้นะคะ Praewjao ก็จะมามีอะไรมาแชร์ มีอะไรที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับการอยู่ในประเทศออสเตรเลีย อยู่ในเมลเบิร์นไลฟ์สไตล์อะไรของ Praewjao นะคะ มาแชร์ให้เพื่อนๆดูยังไงก็อย่าลืมติดตามกันไว้นะคะยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย